สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดูนะคะ ว่า ดวงของคนโสดเนี่ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีอะไรอยากจะแนะนำบ้างไหมคะ ว่าจะทำอย่างไรเราถึงจะได้เจอคนที่เหมาะสมกับเรา คนที่จะสามารถเข้ามาดูแลหัวใจเราได้นะคะ วันนี้นะคะมีให้เลือกสี่กองค่ะ มีสี่สัญลักษณ์วินเทจให้เลือกนะคะ ทำใจให้สบายสงบนิ่ง แล้วค่อยเลือกสัญลักษณ์ที่ถูกใจมากที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ สัญลักษณ์ที่หนึ่ง เป็นซองจดหมายนะคะ น่ารักมากเลย โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์มี อะไรอยากจะไกด์ไลน์บ้างไหมคะ อยากเจอคนที่ดีๆ คนดีๆ เมื่อไหร่จะมีมาสักทีนะคะ Nine of Wands Two of Swords Nine of Swords Page of Cups Devil ก็คนกองนี้นะคะ ดูเหมือนจะโสดมานาน นานจนลืมไปแล้วนะคะว่าการที่จะถูกรักเป็นยังไงนะคะ ก็เหมือนกับคิดถึงแล้วก็ เรียกร้องโหยหาความรักนะคะ ความหลงไหล ความ ดึงดูดนะคะว่า เอ๊ะ คนรักกันเนี่ย เวลาเขาแสดงออกถึงกันนะคะ คุณก็อยากจะได้รับความรู้สึกแบบนั้น Eight of Pentacles Queen of Cups Queen of Cups ตรงกับ Page of Cups นะคะ ก็ ยังมีระยะห่างอยู่ The High Priestess อืม กองแรกนะคะ คือดวงของคุณค่ะ มันมีความรักดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้า แต่ว่า มันยังไม่ถูกกำหนดมาให้คุณได้เจอในช่วงเวลานี้ มันยังต้องรอค่ะ มันยังต้องรอ รอแบบ รอในที่นี้คือไม่ใช่ว่าใช้ชีวิต ทิ้งไปวันๆนะคะ รอในที่นี้คือให้ ทำตัวเองให้มีค่านะคะ ให้ทำตัวเองให้สดใส แล้วก็หมั่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆที่ตัวเองยังไม่มีนะคะ ให้หมั่นหาความรู้ใหม่ๆใน สถานที่ใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆอะค่ะ คือให้ พบปะกับ คนอื่นบ้างนะคะ ที่เป็นคนที่เป็นสังคมใหม่ ไม่ใช่สังคมเดิมๆที่คุณเจออยู่ตลอดๆอะค่ะ อืม Eight of Wands Six of Cups Page of Pentacles Ten of Pentacles นะคะ ก็คือแทบจะไม่มี แทบจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับความรักขึ้นมาเลยนะคะ อืม ก็ คนคนนี้นะคะ จะได้พบเจอ คนที่ถูกใจจากการ จากการเดินทาง เพื่อต่อยอดธุรกิจ หรือการเดินทาง ที่เกี่ยวกับการทำงาน ที่เกี่ยวกับ สิ่งที่จะนำไปเพิ่มพูนรายได้ในอนาคต ก็เหมือนกับที่กล่าวไปตอนแรกนะคะ ว่าเป็นการ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ให้หา สิ่งที่จะเรียนรู้ใหม่อะค่ะ เรียนรู้ประสบการณ์ เปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ เพื่อที่จะนำสิ่งที่คุณเรียนรู้นั้นมาต่อยอดในธุรกิจในอนาคตได้นะคะ คุณจะเห็นถึงโอกาส คุณจะเห็นถึงลู่ทางใหม่ๆนะคะ แล้วในระหว่างทางที่คุณกำลังเดินทางเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จ คุณจะได้พบเจอกับคนคนนั้นที่เข้ามานะคะ เขาอาจจะกลายมาเป็นหุ้นส่วนของคุณ เขา คุณอาจจะอยากเปิดร้านแล้วเขา คือเข้ามาเสนอตัวเป็นหุ้นส่วน หรือไม่นะคะ เขาก็เป็นคนที่คุณจะต้อง ดีลงานด้วยนะคะ ในระหว่างที่คุณจะทำ โปรเจกต์ที่คุณจะสำเร็จอะค่ะ แต่คุณจะไม่รู้หรอกว่าโปรเจกต์อันนั้นจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ คุณจะได้เจอก็ต่อเมื่อว่าคุณได้จับ ชิ้นงานที่ถูกต้องนะคะ คุณจะได้เจอคนคนนั้น อืม ก็คือ สิ่งที่จะเร่งทำให้เร็วขึ้นก็คือคุณต้องหา passion ของตัวเองให้เจอนะคะ ว่าคุณเหมาะสมที่จะทำอะไรในเป็นงานอดิเรก หรือ หรือบางคนชอบทำขนม บางคนชอบอบขนมปัง คือที่เห็นภาพมาตั้งแต่แรกคือคนมีคนนะคะ ไปเรียนทำขนม อบขนมปัง ขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ใครบางคนนะคะ ไปเรียนพวกเกี่ยวกับธุรกิจเลย ธุรกิจจ๋าไปเลยค่ะ คือไปเรียนเกี่ยวกับ business การเข้านั่งประชุมอะไรพวกเนี้ย อืม ก็จะที่เห็นภาพก็จะมีอยู่สองแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกแบบนึงก็คือคนที่ไม่ได้สนใจทำอะไรเลยนะคะ ก็คือไม่เชื่อที่พูดไป ก็อยู่เฉยๆเหมือนเดิมปกติทุกวันนะคะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณค่ะ ถ้าอยากเจอเร็วนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาก็บอกว่าให้คุณต้องเรียนรู้ทำให้ตัวเองฉลาดมากกว่าเดิม หาลู่ทางใหม่ๆ แล้วคุณจะได้พบเจอเร็วขึ้น ยิ่งคุณนิ่งเฉยมากเท่าไหร่ พลังงานของคุณก็นิ่งเฉยค่ะ คุณเฉยเขาเฉยก็ไม่มีทางได้เจอกันนะคะ อาจจะได้พบเจอจนแบบแก่ไปเลย <laughs> โอเค มาต่อที่กองที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองค่ะ เป็นเครื่องพิมพ์ดีดนะคะ Seven of Pentacles Three of Swords Nine of Cups Five of Cups The Sun ถ้าเกิดคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกหมดหวังที่จะได้เจอคนที่คุณจะได้รักอย่างหมดหัวใจแล้วนะคะ คุณอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ เพราะว่าบทสรุปของชีวิตคุณมันคือ The Sun นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะอายุเยอะแล้วอะ แต่ว่ามันจะมีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามานะคะ เคยดูข่าวไหมคะ คนที่อายุแบบห้าสิบกว่าแล้วก็ยังมีฝรั่งมาขอแต่งงานเลยนะ แล้วกองนี้นะคะ โอกาสก็เป็นไปได้เหมือนกัน ที่จะเป็นชาวต่างชาติ เพราะว่ามันขึ้น The Sun มาเป็นบทสรุปนะคะ ก็อาจจะได้โชคดีนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ยิ่งคนคุณหมดหวังท้อแท้มากเท่าไหร่อ่ะ โอกาสที่คุณจะไม่ได้เจอเลยอ่ะ มันก็มีไง แต่ถ้าเกิดคุณทำตัวให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ มีหรือไม่มีก็ช่างมัน แต่คุณเชื่อว่าคนคนนั้นจะต้องมีคนที่คู่ควรกับคุณยังมีอยู่ในโลกอ่ะ ให้เชื่อคิดไว้แบบนี้ก็พอนะคะ อืม คนที่คู่ควรกับคุณยังมีอยู่ในโลกนี้นะคะ สักวันคุณจะต้องได้เจอกับเขาแน่ๆนะ คิดไว้แค่นี้ก็พอนะคะ Nine of Pentacles Nine of Wands Eight of Pentacles Three of Pentacles เนี่ยค่ะ ไพ่ก็พูดเหมือนที่เราพูดนะคะ เนี่ย ให้ ให้วาดฝันไว้เลยนะคะ วาดฝันไว้ ไม่ต้องกลัวผิดหวังนะคะ เพราะว่าไม่ได้บอกให้หวังว่า <laughs> ไม่ได้บอกให้หวัง คือหวังกับฝันมันต่างกันนะคะ ฝันคือสิ่งที่คุณจินตนาการขึ้นว่าถ้าเกิดมันเป็นจริงก็คงดี แต่หวังก็คือมันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ มันจะต้องเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ก็คือความหวังนะคะ ก็คือให้วาดฝัน ให้วาดฝันไว้นะคะ เพราะว่าจักรวาลกำลังทำงานอยู่นะคะ ต้น ต้นรักที่คุณกับเขาจะ จะได้ มาเจอกันนะคะ คุณและเขาก็คือยังเป็นแบบ คือถ้าเปรียบเทียบเป็นดอกไม้นะคะ คุณและเขาความรักของคุณและเขายังมีแค่เมล็ดค่ะ ยังไม่ได้ผลิเป็นต้นอ่อนหรือเป็นต้นกล้าเลยนะคะ แต่ยังไงอะค่ะ เป็นเมล็ดนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะงอกเงยได้นะคะ ได้ Ace of Pentacles ด้วยอะเนี่ยค่ะ โอกาสมีนะคะ ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ โอกาสที่คุณจะได้เจอมีนะคะ ต้องเชื่อมั่นก่อนนะคะ เชื่อมั่นว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวคุณโชคดี ตัวคุณสมควรที่จะได้รับคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต จะต้องมีคนที่คู่ควรเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ประมาณนี้ คุณอนุญาตให้ตัวคุณโชคดี นี่ Ten of Cups เลยนะ อืม อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ Four of Wands อืม มีโอกาสที่จะได้ อยู่ด้วยกันค่ะ แต่งงานอยู่ด้วยกัน สร้างครอบครัว สร้างบ้านด้วยนะคะ อย่าท้อแท้นะคะ Four of Pentacles ก็ เขาคนนี้นะคะ ถึงจะไม่ได้เป็นคนรวยอะไรนะคะ อืม เขาก็ คือเป็นคนที่ มีกินมีใช้อะค่ะ อืม มีกิน ถ้าเกิดเขามาอยู่บ้านเราอะ เขาเป็น ถ้าเกิดสมมติเขาเป็นฝรั่งแล้วเขามาอยู่บ้านเรา คุณก็ยังพอมีกินมีใช้ มีตังสร้างบ้านด้วยนะ มีตังซื้อรถด้วยนะ เออ ก็คืออยู่แบบไม่ลำบากอะ แต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่บ้านเขานะ ลำบาก อันเนี้ย คือแนะนำว่าถ้าเกิดคุณเจอคนนี้แล้ว โน้มน้าวให้เขามาอยู่ที่ประเทศไทยให้ได้นะคะ ตัวคุณจะสบายเลยเป็นคุณนายเลยนะคะ โอเค เรามาตอนที่กองที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามเป็นรูปนาฬิกานะคะ ขอคำไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จะได้เจอคนที่ดีไหมคะ สิบดาบ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ไม่ได้เปิดแค่ใบเดียว รอดูก่อนนะ สามดาบ ใจเย็นๆค่ะ นี่เดี๋ยววิวมาแล้วจ้า Ace of Cups ไม่ได้แย่นะคะ Judgment คู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณกองนี้นะคะ มีโอกาส เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็ ตัวคุณน่ะ คือเหมือนกับล้มลุกคลุกคลานมากับความรักหลายครั้งมากนะคะ ทั้งคุณเองเป็นคนผิดด้วย แล้วก็มีกรณีที่เขาเองเป็นคนผิดเหมือนกัน คือต่างฝ่ายต่างทำร้าย คือคุณก็ไม่ได้คบแค่คนเดียวหรอก แต่ว่าทีเนี้ยคือแบบเหมือนกับมีคุณมีแฟนหลายคนใช่ไหม แล้วก็คือไม่คุณเลิกเขา เขาก็เลิกกับคุณ ไม่เขาเลิกกับคุณก็คุณเลิกกับเขาอย่างเงี้ย มันสลับไปเรื่อยอะค่ะ แล้วมันเลยทำให้คุณไม่คิดที่จะมีใคร คุณไม่เชื่อมั่นที่จะไม่เชื่อมั่นว่าจะมีใครเข้ามารักคุณจริงๆนะคะ คือเหมือนกับคุณก็รู้ตัวเองอะค่ะ ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนนะ เป็นคนที่แบบขี้หงุดหงิด หรือว่าเป็นคนที่ขี้หึง อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่คุณก็ ก็คือคุณเป็นแบบนี้อะค่ะ ก็คุณอยากได้คนที่จะเข้ามาในชีวิตแล้วก็มาสยบคุณได้นะคะ เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วคุณรู้สึกปลอดภัยอบอุ่น แล้วคือเขาไม่ต้องทำอะไรเลย แต่เขาสามารถเปลี่ยนนิสัยคุณได้ เขาเป็นคนที่มีเคมีเข้ากับคุณ คุณก็ต้องการแค่นี้ละค่ะ ขอให้มีความอบอุ่น มีความรัก เชื่อใจกัน ไม่ทำให้คุณรู้สึกระแวงนะคะ แล้วเขาคนนี้นะคะ ก็ ก็จะถูกจัดสรรนะคะ จะให้ได้มาพบเจอกับคุณนี่แหละค่ะ แต่ก็คือไม่ confirm เลยนะคะ ว่าเป็นเนื้อคู่หรืออะไร แต่คุณจะได้เจอคนคนนี้ค่ะ คนที่เป็นชาวต่างชาติ The Hangman The Hierophant Three of Cups Ten of Pentacles Devil นะคะ คุณและเขานะคะอาจจะพบเจอกันตามผับตามบาร์ก็ได้ แล้วก็คือเจอกันสถานที่บันเทิงค่ะ สถานที่ที่มีการสังสรรค์ มีกินดื่มเที่ยวอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดคุณ คุณไม่ได้กิน ไม่ได้ดื่ม ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้ไป เอ่อ ไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ คุณก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ อืม ก็มีอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือพบเจอกันทางสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ แต่เปอร์เซ็นต์น้อยมาก แล้วก็ ถ้าเกิดใครที่ไม่กินเหล้านะคะ มันก็คือเป็นการสังสรรค์ในตอนกลางวันได้เหมือนกัน เป็นงานปาร์ตี้ งานวันเกิด งานอะไรก็ตามค่ะ ที่จัดกันตอนกลางวันนะคะ เป็นงานรวมเพื่อน งานอะไรเงี้ย อืม แล้วก็คนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณ คุณคิดว่าคุณจะลงหลักปักฐานกับคนนี้ อ่า คุณต้องมีการสวดมนต์ แล้วก็อ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ เป็น เป็นเทพสาย เป็นเทพสายกษัตริย์ก็ได้นะคะ มันเป็นเทพที่คือพระเจ้าตากก็ได้อะค่ะ เป็น เป็นเทพสายกษัตริย์อะค่ะ ที่เป็นผู้ชายอะค่ะ ก็ให้คุณไป ไปไหว้อะค่ะ แล้วก็ไปอธิบายไปเล่าให้ท่านฟังนะคะ ว่าชีวิตเป็นมายังไง อยากจะหยุดอยู่ที่คนคนนี้ ขอให้เขาจริงจังกับลูกด้วยเถิด ขอให้อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ ก็ถ้าให้ดูง่ายๆก็คือคนคนนี้เข้ามานะคะ เขาจะดูดีนะคะ ดูดี ดูแต่งตัวดีหน้าตาใช้ได้นะคะ แล้วก็มีฐานะมีเงินนะคะ แล้วก็แต่เขาเป็นคนเจ้าชู้ไม่จริงจังนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเจอกับคุณนะคะ พอเขากลับประเทศไปเขาก็ ก็คืออาจจะหายไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการ คุณเว้นช่องว่างให้เขานะคะ คุณต้องมีช่องว่างให้เขา ถ้าคุณไปตามติดเหมือนแฟนเก่าๆคุณเนี่ยไม่ได้นะคะ เขาก็จะหายไป แต่อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือให้พึ่งในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็น เป็นองค์พระเจ้าตากก็ได้ หรือเป็น เป็นองค์ที่เป็นสีดำๆนะคะ คือเรียกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ก็เป็นสายกษัตริย์นะคะ ที่ถือดาบ หรือเป็นคนที่เป็นสายกษัตริย์ที่นั่งอยู่ก็ได้ แต่ต้องเป็นกษัตริย์ไทยนะคะ เออ แต่ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศนะคะ คุณก็ ก็คือเป็นกษัตริย์ในประเทศของคุณที่คุณนับถือค่ะ เป็นผู้นำประเทศ ที่คอยปกป้องประเทศของคุณจาก ผู้ลุกลานอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ของกองนี้นะคะ จะไม่ จะไม่ขึ้นเรื่องพระแม่อุมาพระศิวะอะไรพวกนี้นะคะ จะขึ้นเป็น กษัตริย์ที่ปกป้องดินแดนของตนเอง เป็นองค์ไหนก็ได้ที่คุณนับถือนะคะ โอเค ตอนที่กองสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองสุดท้าย นาฬิกาทราย Six of Cups Nine of Wands Ace of Wands Two of Cups Judgment นะคะ แล้วก็ The Fool ก็ กองนี้ มีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกใจนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกใจ พบคนที่สเปคไว้อะค่ะ แต่ว่า มันเป็นความที่ว่า มันยังไม่ใช่ตอนนี้อะค่ะ มันอีกนานนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มดีกว่า เพราะว่าคือ ไพ่มันยังขึ้นไม่เต็มนะคะ เดวิล เก้าดาบ แปดดาบ แปดไม้นะคะ แปดไม้ Hierophant เก้าถ้วย คนกองนี้นะคะ คือถ้าจะให้ดูนะคะ มันมีสองทางเลือกที่คุณจะเลือกอะค่ะ คือเป็นโสดไปตลอดชีวิตเลย หรือว่ามีคู่ แต่ว่าชีวิตคู่ของคุณนะคะ มันไม่ได้แฮปปี้อะค่ะ มันไม่ได้แบบสุขสมหวังทุกประการเหมือนคำอวยพรนะคะ คือชีวิตคู่ที่คุณจะได้มันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานนะคะ อืม แต่ถ้าเป็นโสดคุณจะเป็นโสดอย่างคนมีความสุขนะคะ เป็นโสดไปตลอดอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะเข้าทางธรรมเลยนะคะ โสดแล้วก็ปลงแล้วก็มีโอกาสที่คิดอยากจะไปบวช รู้สึกว่าจะไปทางอยากจะบวชมากกว่านะคะ เหมือนกับมีปัญหารุมเร้าเข้ามาหลายๆอย่างค่ะ แล้วก็คุณอยากที่จะได้คนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณอะ อยากที่จะให้มีใครฟ้าส่งใครมาก็ได้มาช่วยเหลือคุณทีนะคะ คุณต้องการแบบนี้ค่ะ แล้วทีเนี้ยค่ะ คือ คือโชคชะตาของคุณมันถูกกำหนดมาให้คุณเป็นโสดอะ ให้คุณได้บำเพ็ญ ให้คุณได้ไป คืออาจจะไปอยู่วัดไปบวชเป็นแบบชีพราหมณ์ค่ะ อยู่ที่วัดไปตลอดชีวิต เพื่อลบล้างกรรมที่คุณเคยทำไว้ในอดีตชาติอะ อืม เดี๋ยวเปิดเพิ่มนะคะว่ามีทางอื่นไหมคะที่จะแก้ไข Two of Pentacles Death Queen of Swords Seven of Wands Three of Pentacles Ten of Wands Two of Wands ก็ มันทางแก้ไขมันไม่ชัดเจนนะคะ คือมัน คนที่เลือกกอง สุดท้ายนะคะ แนวทางแก้ไขมันมีแบบหลากหลายมากเลยอะค่ะ แต่ว่ามันไม่มีทางไหนที่เป็นทางที่ชัดเจนเลยนะคะ เป็นทางที่แบบ มัวขุ่นมัวมาก แล้วมันก็ ที่ขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือให้คุณไปเปลี่ยนชื่อแล้วก็บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายอะค่ะ อันนี้นะก็ช่วยได้แค่บางคน แต่ไม่ได้กำหนดเฉพาะเจาะจงว่าเป็นใครนะคะ อืม มีคนที่เลือกกองนี้แล้วสามารถแก้ไขได้อยู่ คือเปลี่ยนชื่อแล้วบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนะคะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่า คุณรู้ตัวเองนะคะ ถ้าเกิดคุณมีเซนส์นะคะ คุณจะรู้ว่า มันเป็นกองของคุณนะคะ ทั้งหมดทั้งมวล ให้คุณใช้เซนส์ของคุณนะคะ เพื่อนำทาง Ten of Swords King of Swords Seven of Swords คือคนที่เลือกอยากหนีกรรมนะคะ ให้ไปบวช แต่ถ้ายังอยาก กลับมาชดใช้กรรมอีกในชาติต่อๆไปนะคะ เพื่อที่ว่า คุณจะได้ไปเจอกับคนที่คุณคิดว่าเขาจะรักคุณหรือคุณจะรักเขาเนี่ยค่ะ คุณก็จะได้ กลับมาเกิดอีก แล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ไปตลอดอีกนะคะ เพราะว่ามันคือการทยอยชดใช้กรรมเท่านั้นเองนะคะ สู้ ชดใช้ไปเลยทีเดียวให้มันจบ แล้วคุณก็จะ มีความสุขกับชีวิตที่ คุณจะได้เจอในอนาคตด้วยนะคะ คือถ้าเกิดว่ามันหมดกรรมเมื่อไหร่อะค่ะ คนคนนั้นจะมาหาคุณเองนะคะ ถ้าสมมุติว่า คนที่เลือกกองนี้ไปบวชนะคะ อยู่ที่วัดสัก สามปีห้าปีนะคะ แล้วมันหมดกรรมที่คุณได้ทำแล้วอะ คนที่เป็นคู่ของคุณค่ะ คนที่เป็นเนื้อคู่เนื้อคู่ของคุณเลยอะทางจิตวิญญาณนะคะ เขาจะเดินทางมาเพื่อพบเจอคุณเองในสถานที่ที่คุณอยู่นะคะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ชดใช้กรรมเมื่อไหร่ หมด ชดใช้กรรมหมดเมื่อไหร่ คู่ของคุณจะเดินทางมาเจอคุณด้วยตัวเองนะคะ คุณไม่ต้องออกไปตามหาเขาให้เหนื่อยนะคะ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย